สวัสดีครับ ผมเพียวนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox Map Toilet Tower Defense นะครับ มาเรารอบนี้เรามาซ้อมมือก่อนนะครับ เพราะว่า รอบหน้าเราจะได้ลง map map นู้นนะฮะกับเพื่อนนะฮะ น้องคนนึงแล้วก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะฮะ นี่เราจะมาลงด่านนู้นกัน แต่ก่อนอื่นเราจะมาซ้อมมือกันก่อนนะครับ เราจะเล่นด่านนี้ก็ได้นะ อืม อันนี้ก็ผมถนัดด่านนี้ นี่ตัวที่เราก็จะมีพี่คิริโตะรัด Jetpack รัดคาเมล่าแล้วก็ตัวที่มันเวลาตัวหลับแล้วจะทำให้ไม่หลับ แล้วก็ตัว speaker ดอกไม้นะฮะ แล้วก็ตัว Scientist ที วี Man นั่นเอง เรา วาง Scientist ที วี Man สักตรงนี้น่าจะได้นะ เนาะน่าจะได้เนาะ Scientist ที วี Man อืม ตรงนี้ดีกว่า โอเค วางแล้วลบไม่ได้ด้วย เดี๋ยวรออัปเกรดกันนะ เอาตัวนี้ช่วยแล้วกัน โอเค ถ้า Scientist อัพเต็มแล้วมันจะโกงมากเลยนะ เลือดเป็นหมื่น skip wave เลย auto เลย ตัวนี้มันพอน่าจะต้านให้เราไหวอยู่นะ โอเค เลือดสี่พันละ ไหวอยู่นะผู้ชม ตอนนี้ไม่ต้องอัปเกรดนะ ถ้าอัพตัวนี้เต็มเราค่อยไปอัพตัวนู้นนะฮะ อัพ Scientist ที วี Man ให้เต็มก่อนแล้วค่อยอัพตัวนู้น ไม่แต่ Scientist มันจะไม่ได้ทำอะไรก็ตาม <laughs> ต่อไปอัพใช้ตัง <coughs> สี่ร้อยนะฮะ ตอนสุดท้ายเราต้องใช้พี่คิริโตะนะ เพราะว่าพี่คิริโตะเป็นตัวแบกเราเลย damage หนึ่งหมื่นพี่คิริโตะ โอเคตังความเกตแล้ว ตังมีนะ เลือดมีหนึ่งหมื่นแล้วเนาะ โอเคใช่หนึ่งหมื่นแล้ว Scientist ที วี Man ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะฮะ จอเขา ไม่มีอะไรเลย จอที่ว่างเปล่า เราเรามาดูนะว่าว่าเขาดูอะไรอยู่ ขยับไปนิดนึง เราก็จะเข้าสิงเขา แล้วดูจอที่ว่างเปล่าทำไม อัปเกรด ทีวีแมนเป็นคนบังคับแต่คนยิงเป็นคาเมล่าแมน สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม บอสมาแล้ว อืม ถ้าตัวนี้หน่อยก็ดีนะโอเคจะได้ damage แรงขึ้นนะ โอเคเอาแค่นี้เลยแล้วจะพอละ เราตังพันห้าก่อนนะ ว่าตัวนี้ให้เต็มก่อนดีกว่า มันจะคอยถ่วงเวลาให้เราอัพตัวนี้ได้อยู่นะ โอเคอัพตัวนี้เต็มละ ต่อไปก็รอตังพันห้าแล้วฮะ Scientist ที วี Man โอเคตังครบพันห้าแล้ว นี่ใหญ่กว่าเดิม ต่อไปต้องใช้ตังค์เท่าไหร่สามพันนะฮะ ตอนนี้เลือดมีเท่าไหร่ละ ห้าหมื่นโอเค ถ้าเคยใช้คิริโตะนะแล้วอยากอัพทีเดียวให้ตันอ่ะผมมีนะก็คือเราต้อง ให้มีตังเจ็ดพันสามร้อยนะฮะแล้วก็วางคิริโตะคิริโตะจะแค่สามร้อยทีนี้ตังมันจะเหลือเจ็ดพันแล้วก็อัพรัวนะฮะคิริโตะเราจะตันเลยพออัพรัวๆกดรัวๆได้เลย โอ้ลืมไปว่าตังผมมีสามพันแล้ว ต่อไปขั้นหกพัน <coughs> เลือดมีสักหน่อยแสนนึงแล้วมั้ง ใช่ใช่ ต่อไปต้องใช้ตังหกพัน นะฮะ Scientist ที วี Man จะไหวไหม ผมว่าไหวแหละ เล่นคนเดียวแล้วผมก็ตึงซะด้วยสิ <laughs> รอตังหกพันก่อนนะ Easy เลยท่านผู้ชม easy เลย เราตั้งหกพันก่อนนะ ตัวเครื่องดูดฝุ่นนี่แหละที่ผมไม่ชอบเลย หกพันละ โอเค อัพตันแล้ว <laughs> ไททันคาเมล่าจิ๋วเป็นคนบังคับนะฮะ ถ้าไม่เชื่อผมดูนี่ <laughs> ทำไมตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนี้ อันนี้ไททันนะ อันนี้ตัว เดี๋ยวระวังรัดคาเมล่าช่วยดักต่อยก็ได้ รัดคาเมล่าต้องใช้ตั้งสามพันนะฮะ อัพตันได้ง่าย นี่ อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมกลัวไม่เห็นนะผม นี่ท่านผู้ชมจะได้มองเห็นนะ แต่ถามว่าผมเปิดได้ไหมก็เปิดได้นะ เพราะว่าผมไม่แหลกนะ ไม่ไม่ใช่ปิดได้ให้มันให้มันเป็นอันเนี้ยถ้ามันมีเสียงระเบิดก็ได้นะ เพราะว่าผมก็นั่นแหละ ผมให้มันกระตุกได้ไม่เป็นไรหรอก เพราะถ้าทำไปผมก็ไม่กระตุกอยู่ดีอะ Scientist ที วี Man อืม มันมีอะไรมันใส่กระสุนได้ไหม ถ้าตอน ถ้าตอนยิงแล้วมันจะไม่ใส่กระสุนนะท่านผู้ชม เนี่ย มันยิงไปเลย มันไม่ใส่กระสุนอะ สุดยอด เนี่ยคือตัวตัวแบกของเรา เดี๋ยวเราค่อยวาง Scientist ที วี Man อีกตัวนึง สักเวฟยี่ห้าก่อน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยวางนะ สักเวฟยี่ห้าก่อน จริงๆวางตรงนี้เลยก็ได้นะ อือ เกือบไม่ทันละ เกือบไม่ทัน มันมาพอดีเลยอะตั้งตัวไม่ทันเลย <laughs> เดี๋ยวรอนะ รอนะ รอนะ ต้องใช้ตังค์หกพันตอนนี้เรามีห้าพันละ แป๊บนึง โอเค แม็กละ เนี่ยเดี๋ยวเราตัวนี้นะเนี่ย มันไม่ใส่กระสุนเลยนะ แต่ท่านคาเมล่าแมนบังคับอย่างเดียว เอาไว้ค่อยวางคิริโตะเพิ่มนะ รอตังเก็บตังเงิน วางตรงนี้ได้ไหม ถ้าวางได้นี่คือโคตรโกงเลยนะ โอเค วางคิริโตะสองตัวละ ไป อืม ไป ผมว่าตัวพี่คิริโตะนี่มันมันดีกว่าตัวทองตัวนึงมันดีกว่าตัวทองหลายๆตัวเลยนะพี่คิริโตะตัวนี้ ตัวเติมเงินอะ <laughs> มันจะไม่ดีก็ได้ไงท่านผู้ชมตัวเติมอะ <laughs> ไม่ดีก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะตัวเติมเงินอะ <laughs> แต่ผม ถ้าถามว่าทำไมผมเอาถึงเติม Scientist ที วี Man ไม่เอา ไม่เอาไอตัว อะไรล่ะที่มันเป็น Cameraman Hero เพราะว่า ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะแต่แม้แต่ skill มันจะดีแล้วก็ตามผมชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าตัวเนี้ยมันไม่โดน stun ใช่ไหมก็ดีแต่ตัวเนี้ย มันมันสร้างฐานแล้วก็ยิงไปด้วยผมว่าตัวเนี้ยน่าจะดีกว่า มันก็ตามความชอบของหลายๆคนเลยแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่านะฮะ ไป วางคีโตะอีกตัวหนึ่งได้ไหม โอเค อือโอเค งั้นก็ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะได้ตังค์ สองร้อยบาท นี่ เราไปดูกันนะฮะที่ ที่ที่เราชนะมันเป็นเพราะอะไร ที่เราชนะเป็นเพราะเป็นเพราะอันนี้นะ เป็นเพราะ โชคดีนะ โชคดีหรือโชคร้ายเนี่ย หรือเป็นเพราะดวง ที่ชนะเนี่ยทำไมทำไมมันออกตัวนี้ ไม่ดีเลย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  ของผมมันมี game pass นะ มันเลยเป็นศูนย์จุดสอง เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิป สุ่มตัวละครกันอืม อีกละออกอีกละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย